ชุดสามลูกแฝด
ครับผม
แม่นางจักบาทเหรอแม่นาง
แม่นางไว้ห้องไว้21ตัวนี้ครับ
โอ้ตัวละเศร้าบ่
ตัวนี้20ครับ
ตัวน้อยนี่เศร้า
ครับผม
ตัวใหญ่เด้บัดนี้
ตัวใหญ่นี่27
ตัวใหญ่27
ตัวนั้น28
โอ้27 28
ครับผม
นี่ตัวนี้27เพิ่นว่า แม่นางอันนั้น21ตัวน้อยนะ
ครับผม
แม่ใหญ่นี่ลูกจักตัวแล้ว
ลูกสองตัวคาท้องเนี่ยครับ
โอ้แม่นี่ก็มีลูกอีกแล้ว
แม่ม่านครับ
สมหยังละไว้นี่
ผมพ่อเพื่อนครับ
ม่านจักเดือนแล้ว ประกันท้องเนาะประกันท้อง28ว่าตีราคาเพิ่น
ครับผม
เพิ่นว่า28,000นี่พี่น้องค่า28,000อันนี้27กับ21นี่
ครับผม
นี่แม่นางเป็นควายบ้านๆล่ะพี่น้องควายพันธุ์บ้านๆเนาะนี่แม่นี่ก็ใหญ่จักหน่อย
บ้านแต่ว่าสอดหลาย เจริญแล้ว
สูงเท่าไหร่ได้วัดบ่
ตัวนี้สูง130อยู่ครับ
130เนาะ
ตัวนั้นก็ประมาณ27 28ครับ
มีตัวนี้สูงกว่าหมู่พี่น้องกาไปเนาะกาเอาเนาะราคานี่ส่งเนาะ
ส่งคุยราคาใหม่ครับ
โอ้คันส่งคู่ราคาใหม่ราคาเนี่ยบ่ได้ส่ง
ครับผม
ของห้อยเฟื่องพี่พ่อเฟื่องพี่น้องเบอร์โทรเขาเบอร์
087
087
255
255
1017
1017นะพี่น้องเด้อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เป็นแม่นางเด้พี่น้องเป็นควายเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องควายหน่อยเป็นควายพันธุ์บ้านๆเฮานี่ล่ะโทรมาเลยพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งควายอยู่อันทางอันตลาดบ้านนาเหมืองน้อยพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อทุกมื้อวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ตลาดบ้านนาเหมืองน้อยเพิ่นเปิดทุกมื้อวันเสาร์มื้อนี้ฝนตกคือเก่าแล้วพี่น้องฝนตก มีอันควายบ่หลายเด้อมื้อนี้ฝนตกงัวก็บ่หลายควายก็บ่หลายช่วงนี้มันช่วงพายุเข้าพี่น้องฮะงัวก็มีเนาะลูกแม่ย่างดี แม่นแม่บ่ล่ะแม่อยู่พี่น้องลูกแม่อยู่ แม่ลูก ลูกจักตัวแล้วหัวหน้านี่เพิ่นว่าได้ลูกสามแล้วงัวลูกสามโอ้ควายลูกสามแม่มันสมแล้วไปนี่โอ้แม่สมดอนไว้สมโอ้สมขึ้นนี่
จักได้สมบ่ได้สม
แม่ลูกร้านไหนราคาเพิ่นราคาโอ้45,000เนาะราคาช่วงนี้เพิ่นว่าขายห้องไว้45ราคานี่ต่อได้เนาะเบอร์เฮาเบอร์0 086 240 4753ห้อยกล่องเด้อพี่น้องเด้อ กล่องเก่าๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้องทั้งเจ้าตลาดบ้านนั้นหน้าล้อมพุ่นล่ะ เป็นว่า45ว่าซั่น นี่แม่ลูก ลูกแม่แม่นี่สมไว้แล้วสมควายดอนไว้ว่าซั่น ควายบ่หลายเด้อพี่น้องมื้อนี้มันฝนตกฝนเล็งช่วงนี้ฝนเล็ง ควายอยู่ทั้งตลาดอันพี่ละพี่น้องตลาด หน้าเมืองหน่อย ตลาดบ้านหน้าเมืองหน่อยเปิดทุกมื้อวันศุกร์พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันฝนตกงัวควายเขาบ่หลาย มันช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องผู้ใดสนใจ หาควายเลี้ยงอยู่ก็มาซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง มันก็พอโครงสร้างมันก็ดีอยู่พี่น้อง ควายยาวเติบอยู่ ราคาก็พอฟังพี่น้องสองตัว เอ้45แม่เบิดพี่น้องในท้องมีอีกความมันว่า ราคามาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นาง แม่นางหน่อยควายพันธุ์บ้านๆนี่แหละพี่น้อง
18,500ครับ
18,000 18,500เนาะ
18,500
เป็นตัวแม่
ตัวแม่ครับ หู้ครับจับได้บายได้
ราคาอยู่ที่18กับ500
ครับ
สูงเท่าไหร่ได้วัดไว้บ่
กับประมาณ125 26เนาะได้อยู่เนาะ
ประมาณนี้เนาะ นี่พี่น้องเป็นกล้วยแม่นางแม่สาว
ครับโคนดี ตอนนี้ก็คือมีหางจะเขินจังหน่อยนะครับ
โอ้หางหน่อยซอยเขินเนาะ
ครับผมคันผู้มีร้านเสริมสวยก็ไปต่อเอาจังหน่อยก็ได้อยู่ครับ
ต่อหางอยากให้มันหัวมันยาวเนาะ
อันนั้นคือน้อยแท้
จิ้มมันบอก
ไล่ไปได้อันนั้น
18,500ครับ
18,500นี่เหรอ
ก็ต่อได้คุยได้
ต่อได้อีกอยู่
ตลาดครับ
ส่งพร้อมเพิ่นว่า
มันเผาดี
หางกะตีแต่หางมันหน่อยเท่านั้นล่ะหางหน่อยซอยเขิน
น้อย
ของห่างไผ่เนาะเบอร์โทรติดต่อหาเบอร์
083
083
535
535
9892
9892เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้องมาต่อรองเอา
เข้าดีโอนดีครับ
เจ้ามาหุ่มหากล้วยไปเลี้ยงพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านหน้าเมืองหน่อย อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพี่น้องเปิดทุกมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังได้งัวได้ควายไปเลี้ยงแล้วมาซื้อเอาโลดพี่น้อง นี่เขาเจ้ากำลังห่มกันอยู่นี่เขาเจ้าจะซื้อไปเลี้ยงนี่ ราคา27บ่เพิ่นยังได้ ส่งถึงที่พุ่นน่ะ เพิ่นมาหาควายหางัวไปเลี้ยงพี่น้อง เกษตรกรช่วงนี้ หน้าฝนหญ้ามันหลายหาไปใส่หญ้าไว้